สวัสดีครับ ผมนายปณวัฒน์ ศรีจันทร์ รหัสนิสิต 6610501122 วันนี้ผมจะมาพูดในโค้ดในส่วนของ Homework 9 นะครับ ในการใช้ Timer Run ตัวของให้นับค่าเลขจนถึง 0 ถึง 9 นะครับ เลขฐาน 10 นับ 0 ถึง 9 แล้วก็วนใหม่นะครับ อย่างแรกนะครับ การใช้ Timer เนี่ยจะทำให้ลดการใช้ delay แล้วก็เพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนะครับ อย่างแรกนะครับ .org นะครับเป็นการประกาศเริ่มการทำงานนะครับ แล้วก็ไปที่ start ครับ call LED ครับ เรียกฟังก์ชัน LED แล้วทำการโหลด 0 ไปเก็บไว้ที่ R17 นะครับ แล้วก็เข้า loop ครับทำการ call output ครับ โดยที่ output ของเราเป็นอย่างนี้นะครับ output LED นะครับ คือการ put R16 แล้วก็ put R17 แล้วก็โหลด 0FF ก็คือ 1 ทุกบิตลงใน R16 นะครับ เราทำการ XOR R16 กับ R17 นะครับ ตามที่ตั้งไว้ R17 เป็น 00 นะครับ นี่พอ XOR กันแล้วก็จะได้เป็น 00 XOR กับ 111 ก็จะกลายเป็น 1111 นะครับ แล้วก็เอา R17 ไปแสดงพอร์ตที่พอร์ต A นะครับ แล้วก็ pop R17 ครับ pop R16 ครับ แล้วก็ return ครับฟังก์ชันหน่วงเวลา timer polling นะครับที่ timer 0 นะครับทำการโหลด 0 เข้าสู่ R20 นะครับ แล้วก็โหลด R20 เข้าสู่ TCNT 0 นะครับอันนี้ใช้สำหรับเคลียร์ค่าในการนับค่าใหม่นะครับ เป็นฟังก์ชันเคลียร์ครับ แล้วก็ทำการโหลด 0 เข้าสู่ R20 นะครับ แล้วก็ทำการ out R20 ออกที่ TCCR 0A ทำการ set timer เป็น normal mode นะครับ แล้วก็ทำการต้องการ 1 วิใช่ไหมครับ ก็ใช้0คูณ0 1 ครับ Pascular คือ 1 ครับ ในการนับเร็วสุด โหลดเข้า R20 และ R20 เข้าสู่ TCCRB นะครับ อันนี้เป็น main หลักนะครับ ตามจริง P scalar มันไม่ใช่ 1 นะ มันเป็น 64 นะครับ แต่ว่าเป็นการบ่งบอกว่าการทำงาน 1 วินะครับ แล้วก็ again ก็คือตรวจสอบนะครับ ทำการ TOV 0 เข้าสู่ TIFR 0 นะครับ การทดสอบครับ ทดสอบว่า bit overflow ของ timer 0ถ้าไม่ล้นก็ข้ามคำสั่งไปคำสั่งถัดไปนะครับ อันนี้จำ RJMP ไปที่ again ก็คือจำมันมาใหม่นะครับ ถ้ายังไม่เกิด overflow ให้รอที่นี่นะครับทำการโหลด 0 เข้าสู่ R20 อีกครั้งครับ แล้วเอา R20 ออกที่ TCR0B นะครับ เป็นการหยุด timer นะครับ แล้วก็ทำการ TOV 0 เข้าสู่ 1 แล้วก็โหลดเข้า R20 นะครับ และ R20 เข้าสู่ TIFR 0 นะครับ เป็นการเคลียร์ bit overflow นะครับ แล้วกลับสู่ฟังก์ชันหลัก ต่อไป timer 1 ครับ ฟังก์ชันหน่วงเวลา timer 1 แบบ polling ประมาณ 1 วินาทีนะครับทำการโหลดค่าของไอตัวของ RAM เป็น 49911 ครับ 49911 มาจากไหน 4911 มาจากการที่ไอตัวของบอร์ด Arduino Mega 2560 เนี่ย มันรับค่าหน่วยความจำอยู่ที่ตัว 65,536 นะครับ หรือ2กำลัง16 นั่นเอง รับค่าได้มากสุด แล้วก็เอาไปลบกับเขานะครับ ก็คือ 15625 เขามาจากไหน เขามาจากการที่เราเอา 1 ส่วนด้วย time ของเขานะครับ แล้ว time ของเขามาจากไหน time ของเขาก็มาจากเอาจำนวน 16 ล้านนะครับ ส่วนด้วย 1024 นะครับ 1024 อันนี้ก็เป็นp scalar นะครับ บักนะไม่เป็นไร ไปต่อที่โค้ดเลยนะบอกที่มาครับว่าตัว 44491911 เนี่ยมาจากไอตัวของเอาการที่ว่าตัว start เขามากสุดลบด้วย เอาเขามากสุดแล้วก็ลบด้วยกับเขาปัจจุบันนะครับ ก็จะได้ start เขานะครับ ก็เป็น 4911 ก็มาจากนี้นะครับ แล้วโหลดค่า R18 R18 ก็เข้าสู่ TCN T1H นะครับ เป็นค่ารับค่าเป็นค่าฝั่ง high นะครับ แล้วก็ทำการใช้ตัวเดิมนะครับ แล้วก็เป็นการรับค่าฝั่ง low นะครับ แล้วก็โหลด 0 นะครับ เข้าสู่ R18 เป็นการทำ normal mode นะครับ แล้วก็โหลด 5 นะครับ เข้าสู่ R18 ครับ P scalar เป็น 1024 ครับ เพราะว่ามันคือ CS 12เป็น 1 CS 11เป็น 0 CS 10เป็น 1 P scalar เป็น 1024 นะครับ ไอ้ข้างบนเนี่ย P scalar เป็น 1ก็ถูกแล้วครับนับเร็วสุด เอ๊ะแต่ว่าผมบอกว่ามันไม่ใช่1อ่ะมันเป็น64เนี่ยแหละครับ เพราะว่าถ้าเป็น 01 ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นตัวของ CS 12เป็น0 CS 11เป็น0แล้ว CS 10เป็น1ครับ มันจะทำงานที่ 64 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด อาจจะเป็น 1 ก็ได้ แต่ผมว่า 64 นะแล้วก็ L2 นะครับทำการเอาค่าของ TIFR 1เข้าสู่ R18 ครับ แล้วก็ทำอ่านสถานะ timer นะครับ แล้ว TOV 1เข้าสู่ R18 นะครับ อันนี้อ่าน address นะครับ เช็ค bit overflow นะครับ ว่าเกิด overflow ไหม แล้วก็jump ไปที่ L2 ก็คือ jump ซ้ำนะครับ ถ้าไม่เกิด overflow ให้รออยู่ที่นี่ แล้วก็ทำ TOV 1เข้าสู่ 1 แล้วก็เข้า R18 ครับ โหลดค่า 1 เข้าสู่ R18 จาก TOV 1แล้ว R18 เข้าสู่ TIFR 1นะครับ ก็คือ แล้วก็ทำการโหลด 0 เป็นการเคลียร์บิต แล้วก็ทำการหยุด timer ครับ อันนี้ก็คือการคำนวณฟังก์ชัน timer 1 วินาทีนะครับ